คิดว่าในช่วงที่คิดว่าวิกฤตที่สุดของเดือนนี้เนี่ยผ่านพ้นไปได้แล้วหรือยัง
ก็คงจะดูอีกวันสองวันนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นระดับน้ำอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ระบบของกทมอย่างวันนี้ที่มาดูการใช้อุโมงค์ระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่ว่าก็ได้ฝากเอาไว้นะครับก็คือหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ตามมันมีชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำที่เขาโดนผลกระทบแน่นอนขณะนี้ก็พันกว่าครัวเรือน อันนี้ก็ต้องมีการช่วยเหลือและก็ต้องเยียวยาต่อไปนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือ แม้พ้นช่วงนี้ไปเนี่ย ช่วงต้นเดือนหน้าก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ย ก็คงจะมีพื้นที่ทางตะวันออก นะฮะซึ่งอยู่ข้างนอกตรงนั้นเนี่ยที่จะต้องมีการติดตามเพราะว่าเมื่อประมาณ4ปีก่อน ก็จะท่วมอยู่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายทั้งที่อยู่อาศัยและก็พื้นที่การเกษตร แต่อันนี้ก็จะไปเชื่อมกับการระบายน้ำลงมาจากทางเหนือ ที่จะอ้อมมาทางตะวันออกก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งซึ่งก็ขอให้ช่วยติดตามเป็นพิเศษครับ
ในส่วนที่จะต้องมีการให้รัฐสนับสนุนในเรื่องของการทำอุโมงค์ระบายน้ำต่างๆเนี่ยการดำเนินการ
ขณะนี้ก็มีโครงการที่เสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยอยู่ก็คงจะดู ว่าจะเร่งสนับสนุนอย่างไรนะครับ
การวางทั้งระบบทั่วประเทศเลยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมคะในการบริหารจัดการน้ำ
ต้องทำแน่นอนนะครับอันนี้แต่ว่า สิ่งที่ หลายพื้นที่ขณะนี้ต้องทำแล้วก็น่าจะทำได้เร็วกว่าคือปัญหาเรื่องของการดูแลไอ้สิ่งก่อสร้างที่ขวางทางน้ำอยู่ที่เป็นปัญหาในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดนะครับอันนั้นนะคือจุดที่ผมคิดว่าจะต้องเร่งทำในช่วงหลังจากสถานการณ์นี้ผ่านไป
ถ้าเป็นถนนล่ะคะถ้าเป็นถนนใหญ่
ก็รวมทั้งการดูว่าถนนเนี่ยจะใช้ ระบบไหนนะฮะ บางที่เนี่ยถนนก็เป็นคันอยู่นะฮะก็มันก็จะแตกต่างไปในแต่ละพื้นที่
มันจะยากลำบากในการที่จะเข้าไปจัดการไหมคะเพราะบางที่มันอาจจะเป็นพื้นที่ปลูกสร้างของประชาชนหรือแม้แต่เป็นพื้นที่ของราชการ
ด้วยครับ คือผมเองก็เดี๋ยวพอสถานการณ์ผ่านไปเนี่ยก็อยากจะให้ประเมินในแง่ของผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนซึ่งจะประสบกับอย่างนี้เกือบทุกปี ว่าจะมีทางอย่างไรนะครับในการที่จะพูดคุยกับชาวบ้านนะฮะว่าจะหาทางอย่างไร
หมายถึงมีความเป็นไปได้ที่จะอพยพประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วเนี่ยออก
แต่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความสมัครใจเขาด้วยครับแต่ว่าก็น่าคิดนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาจะเป็นปัญหาเกือบทุกปี
อย่างที่โคราชมีการระบุว่าตัวสนามกีฬาที่สร้างใหม่คือขวางทางน้ำ
อันนี้จะไปตรวจสอบครับอาจจะไปตรวจสอบดูว่ามันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน
ท่านนายกคะปัญหาน้ำท่วมนี่เราจะต้องกินระยะเวลาในการต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่อ่ะ
นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับขณะนี้หลายพื้นที่ทางถ้าไล่ลงมาเนี่ยก็จะเริ่มมีพื้นที่ซึ่งกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ยังมีบางพื้นที่น้ำยังไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังน้อยอีกหลายสัปดาห์ครับกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะผ่านพ้นไปแล้วก็จะต้องดูในช่วง อีกประมาณ2อาทิตย์จากนี้ไปด้วยครับ
ถ้าดูจากสถานการณ์โดยภาพรวมขณะนี้เนี่ยคิดว่ากระทบกับตัวเลข GDP ไหมคะ
วันจันทร์ผมจะให้เขาประเมินเข้ามาอีกที
ก็คือหมายถึงว่าวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะกระทบหรือไม่
ครับ ยังอะครับแล้วก็ทั้งหมดก็อยู่ช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าในกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ย ได้รับผลกระทบเนี่ยตรงนี้ก็จะหนักเพราะว่ามันก็จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจล้วนๆนะครับ
ปัจจัยที่จะเป็นตัวฉุดเนี่ยมีอะไรบ้างคะท่าน
ตัวฉุด
ตัวฉุดตัว GDP
อ๋อตัวน้ำท่วมนี่ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความชะงักงันที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยนอกจากการประเมินความเสียหายเนี่ยก็จะมีประเด็นที่เราจะต้องมีมาตรการในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับความจริงเนี่ยทางหน่วยงานเขาก็เริ่มเสนอเข้ามาแต่ผมก็ไม่ต้องการให้เกิดความสับสนนะครับเพราะว่าในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องการดูแลประชาชนโดยทั่วไปก่อนแต่ในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยทางด้านเศรษฐกิจและก็ผู้ประกอบการให้เสนอในวันจันทร์นี้ครับ
จาก ท่านเรียนถาม
ไขปัญหาจากนี้ไปเลยว่าจะแก้ยังไง
คือ มันมีการดำเนินการสั่งการไปตั้งแต่ก่อนแล้วก่อนน้ำท่วมเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องการบริหารจัดการลุ่มน้ำนะครับที่เป็นโครงการทางด้านการระบายน้ำทั้งหมด บวกกับเรื่องของ สิ่งก่อสร้างที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยความจริงพูดก่อนแล้วก็เป็นมติครม.ไปก่อนที่น้ำจะท่วม
แต่ทำไมน้ำมันต้องท่วม
นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถทำได้ในระยะเวลาเป็นวันนี่ครับมันต้องเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปีด้วยซ้ำนะครับในโครงการที่จะทำถูกต้องครับแล้วก็ครม.ได้มีมติไปก่อนหน้าแล้วที่ผมไม่ได้พูดมากตอนนี้เพราะว่าผมไม่ต้องการให้เกิดความสับสนนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยยังมีความพะวงมีความเครียดมีความกังวลอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าของเขานะถ้าเราไปเร่งพูดในเรื่องเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันปกติเนี่ยมันกระทบความรู้สึกก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ละเลยแน่ครับเราไม่ปล่อยผ่านไปนะครับ
แปลว่ามีการเตือนออกมาก่อนล่วงหน้าแล้ว แปลว่าปีหน้าก็จะต้องเจอปัญหาแบบนี้อีก
ปีหน้าก็อาจจะมีหลายพื้นที่นะครับเพราะอย่าลืมว่าโครงการเวลาเราทำเนี่ยมันไม่ได้เสร็จในปีเดียวผมยกตัวอย่างอย่างโครงการที่จะทำอย่างอุโมงค์เนี่ยใช้เวลา3ปีในการก่อสร้างนะครับอันนั้นคือหมายความว่า อนุมัติจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยแล้วยังต้องใช้เวลาอีก3ปีนะครับเพราะฉะนั้นในหลายพื้นที่ที่จะต้องมีการปรับปรุงโครงการระบายน้ำที่เป็นระบบทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับ